ก็ไม่ได้แย่ปะแล้วนี่คือหัวหยิกของฉันมันได้แบบนี้เหรอ
ใครที่เป็นผมหยักโศกหรือว่าผมหยิกเหมือนกัน
ยืดมาตลอด
ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ
ตาเป็นคนหนึ่งนะคะ
ที่เข้าวงการยืดผมมาตั้งแต่ม.1 เข้าแล้วไม่ออกอีกแล้วยืดผมมาตลอดนะคะ
เลย
ปีละ1ครั้งทุกปีเลยจนอายุ 25 จนกระทั่งผมร่วงเยอะมากแล้วก็พบว่าหนังศีรษะนะคะ
จน
มันมีผมร่วงเป็นหย่อมหลังจากนั้นก็คือไปหาหมอนะคะแล้วก็ทำการรักษาอยู่นานมากกว่าจะหาย
หลัง
เมื่อผมของเรากลับมาขึ้นเป็นปกตินะคะตาก็ไม่อยากทำเคมีกับผมอีกแล้วจริงๆมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเคมีก็ได้แต่ตารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามายังไงมันก็ไม่ได้ดีต่อเราอยู่แล้วตัดสินใจที่จะหยุดยืดผมตั้งแต่นั้นเลยนะคะแล้วก็พยายามปล่อยให้ผมเป็นธรรมชาติจนตอนนี้ก็เป็นธรรมชาติได้ครึ่งนึงการยืดผมมาได้แค่1ปีนะคะปลายก็ยังตรงอยู่นี่ก็จะเป็นการจับลอนครั้งแรกนะคะ
จริง ก็เลยค่ะ เพราะว่าหยุด และ
จริงๆคือมันยังจับลอนไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าด้านล่างปลายยังตรงอยู่ว่าผมธรรมชาติที่แท้จริงแล้วของเรามันเป็นยังไงเพราะว่าตาโตมาแล้วก็ไม่เห็นผมธรรมชาติของตัวเองนานมากฝืนธรรมชาติมาตลอดนะคะแล้วในที่สุดนะคะ
แต่เราอยากดู
เราก็ต้องกลับมาเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมลองปล่อยให้ผมตัวเองเป็นธรรมชาติก็ลองดูนะคะไม่ว่าจะผมหยิกหรือว่าผมตรงเราก็สามารถสวยได้ในแบบของเราแค่ผมดูดีเป็นธรรมชาติแค่นั้นก็พอแล้วค่ะนี่คือครั้งแรกนะคะ
ใครที่อยาก ไม่ ขอ นี่ก็คือแห้งระดับหนึ่งแล้วก็เลยแบบ
ที่ได้เห็นผมตัวเองหยิกในรอบหลายปีมากๆ
จะมาด้วย oil อันนี้จริงๆจะเป็น body oil นะคะที่แต่ใช้แล้วก็ใช้บำรุงผมด้วยเพราะว่ากลิ่นมันจะหอมมาก นี่ จริงๆเดี๋ยวจะรอปล่อยให้แห้งแบบอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวมันจะแห้งเองแบบธรรมชาติต้องอีกสักนิดนึงแล้วนี่คือหัวหยิกของฉันมันได้แบบนี้เหรอ <laughs> คือไม่เคยเห็นตัวเองตอนหัวหยิกอะมึง นี่อันนี้คือผมแบบธรรมชาตินะ มึง นี่ตรงนี้มันยังปลายมันจะแบบว่าตรงอยู่มันก็จะไม่ธรรมชาติมากเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนแบบกำลังปล่อยแต่แบบถ้าหัวกูหยิกกูจะอยู่แบบนี้ ก็ไม่ได้แย่ปะ ก็ได้อยู่ปะ เนาะ <laughs> แล้วทำไมอะ เออน่ะได้ แต่เราไม่อยากฝืนธรรมชาติแล้วไงมันก็ได้มันก็เปลี่ยนลุคง่ายวันไหนอยากตรงก็หนีบไม่ต้องไปยืดวันไหนอยากหัวหยิกก็ปล่อย แต่ถ้าแบบว่ามัน เป็นธรรมชาติทั้งหัวมันน่าจะสวยอะแต่ว่านะเวลาเซ็ตผมอันนี้แบบเซ็ตแล้วลอนมันไม่ขึ้นเพราะว่ามันยังมีน้ำยายืดเนี่ยมันก็จะแบบได้แค่นี้แหละเพราะว่าน้ำยายืดยังไม่หมดไง ใครที่กำลังแบบว่าหนีความหัวฟูหัวหยิกของตัวเอง ก็ลองแบบลองดูให้ผมได้แบบว่ากลับคืนสู่ธรรมชาติบ้างเพราะว่าเราหนีมาตลอดแล้วแบบนี่ก็หนีมาเป็น10กว่าปีอะถึงเวลาที่จะต้องแบบอยู่กับมันบ้าง <laughs> มันก็ไม่ได้แย่ เดี๋ยวเปลี่ยนฟิลเตอร์ สวยเลย เหรอ จริงๆมันก็ได้อยู่ มันก็ไม่ได้แย่ปะใช่ไหม ทุกคนบอกหน่อย